That I'm here, I'm here. Come when you want.
สัญชาตญาณคือคำแนะนำ มันคือแผนที่ที่คุณควรทำตาม สัญชาตญาณใช้ได้ผลเมื่อคุณไม่รู้จากสติปัญญา แต่คุณรู้ และคุณรู้ว่าทำไมคุณถึงรู้สึก ผู้คนรู้กลิ่นของความโกหก ผู้คนรู้เสียงของความชั่วร้าย ความเล่ห์ ความเท็จ ผู้คนรู้สึกเมื่อถูกหลอกลวง พวกเขาไม่รู้จักสติปัญญา แต่พวกเขารู้ เพราะพวกเขารู้สึกถึงมัน เมื่อบางสิ่งบางอย่างไม่ถูกต้องหรือไม่สอดคล้องกับความถี่การสั่นสะเทือนของคุณ คุณจะรู้สึกถึงมัน เมื่อบางสิ่งบางอย่างที่สะเทือนในทางที่ไม่ถูกต้อง คุณจะรู้สึกได้ แต่คุณไม่รู้วิธีแปลความรู้สึกนั้น มันเป็นสัญชาตญาณ ฉันไม่ทราบว่ากี่ครั้งที่ฉันได้ยินคนพูดว่า สิ่งที่เกิดขึ้นกับฉันและคนอื่นๆ และลึกๆแล้ว ฉันรู้ว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้น บางสิ่งบางอย่างกำลังบอกฉัน ใช่ บางสิ่งบางอย่างกำลังจะบอกคุณ คนเรามักรู้แต่เลือกที่จะไม่เชื่อ อย่าใช้คำพูดเพื่อส่งสัญญาณ มันเหมือนเสียงกระซิบในอากาศ ที่คุณถูกตีความ แปล และแจ้งให้คุณทราบ แต่เราแทบไม่เคยฟัง วิญญาณรู้เสมอว่าควรทำอย่างไร แต่ถ้าจิตไม่เงียบ มันจะยากมากที่จะใส่ใจ แสวงหาความไวของสิ่งที่ละเอียดอ่อนเหล่านั้น เมื่อบางสิ่งไม่มีความหมายสำหรับคุณ จิตวิญญาณของคุณจะพยายามเตือนคุณในหลายรูปแบบ ใส่ใจกับสัญลักษณ์ ความรู้สึก ใส่ใจคุณ เชื่อในสัญชาตญาณของคุณมากขึ้น ฟัง รู้สึก ดู และทำตาม รู้สึกว่าความมั่นใจจะช่วยให้คุณสามารถสอดคล้องกับตัวเลือกที่คุณต้องการ เพื่อเชื่อมต่อกับส่วนที่สูงขึ้นของความเป็นอยู่ของคุณ จงใส่ใจเมื่อมีบางอย่างกำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณ การสาธิตเล็กๆ ของสิ่งต่างๆในทุกวัน จะส่งสัญญาณชี้ไปยังเส้นทางที่ถูกต้องให้คุณ สัญชาตญาณของคุณ จะเป็นผู้นำทางของคุณ
That I'm here, I'm here.
Come when you want. You know I always pray, always pray.